เอาละครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการน้ำมีแมกก็กับเกม FIFA 23 กับซีรีส์ของ Galácticos นะครับ วันนี้อยู่ในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเราจะเจอกับ ชัคตาร์ ซึ่งผม ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย คะแนนเราอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเราน่าจะ skip ได้นะเนาะ เราจะซิมแมตช์ไปแล้วกันนะครับ สรุปโอเคครับผมเราชนะหนึ่งศูนย์
เอาละครับมาดู สิบเอ็ดตัวจริงของทางฝั่ง
ก็ฟัง
แอตเลติกบิลเบาครับ ประตูเป็น
เอาละครับผมเดี๋ยวนัดต่อไปเราจะมีคิวทำศึกกับครับเอ้ยกับ
จูเลียนอากิเลซาบาร่าครับ อ่าหรือบอกครับเป็นแผนสี่
เอ่อแอตแลนติกบิลเบานะครับผม
สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ แบ็กซ้ายเป็นมิเกล บาเลนเซกา แบ็กขวาอานิโก เรกูเล่ กลางสองคนครับ อินิโก มาร์ติเนส และแอนเดรส เควสตา กลางครับสี่คนมีอินากิวิลเลียม อันเดรเฮเรรา ราอูกาเซีย นิโกวิลเลียม หน้าต่ำมีอิเก้โมเนียอิน และอูเนา ส่วนทางฝั่งมาดริดครับ มาในแผน สี่ สาม สาม ประตูเป็นดาวิดเดเกอา แบ็กซ้ายอเล็กบาลเด้ แบ็กขวาลุยส์เจมส์ กลางสองคน อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ คู่กับเอแดมิลิเตา ขยับขึ้นมาเป็นกองกลางครับ สามคนมีลูก้าโมดิก จูดเบลลิงแฮม และเควินเดอบรอย หน้าปีกซ้ายเป็นวินิสเจอาร์ ปีกขวา โมฮัมเหม็ดซาร่า และหน้าเป้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ไปชมกันในเกมกันเลยครับผม
นะครับเกมวันนี้ครับเล่นที่บ้านของแอตเลติกครับ ซานเตดิโก อะไรสักอย่าง เด็กเลและสโต๊ตรับสันครับ ทำหน้าที่ผู้บรรยายเกมวันนี้นะครับ
เรียบร้อยเลย เดินเข้าไป
แล้วก็วันนี้
ใช่ คือเราลงแบบไม่รู้ตัวไงถ้าถ้าเราถ้ารู้
มาดริดมาในชุดสีดำนะวันนี้ ส่วน เอ่อแอตแลนติกบิลเบามาในชุด ของ ชุดสีแดงขาวนะครับแดงตัดขาวนะ
ใช่ พักพวกบอก
ครับร้องเพลงประจำชาติครับ
กูไงหลังกูตั้มหน้ามึงกินข้าวต้มกูแล้ว
บรรยากาศนักเตะจับมือกันครับผมและเซเว่น ผู้เล่นตัวจริงและแผนการเล่นทางฝั่งแอตแลนติกคลับนะครับ
ก็คือตอนเช้าเช้าตอนกลาง
บิลเบานั่นแหละ
เพราะถ้ามันเพราะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นไงถ้า
วิลเลียมกับวิลเลียมปะ
เช้ามันจะปวดมันเดินไม่ได้ไง มันเดินไม่ต้องต้องยืน ต้องต้องนั่งประคองให้มันให้มันนวดให้มันร้อนๆหน่อยมันก็จะถึงจะ
ส่วนไลน์อัพของทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับก็ประมาณนี้นะ สำรองนี่ค่อนข้างจะทีม
ใช่ใช่ใช่เพราะไงยิ่งอย่าง
แบบ ไงเขาเรียก กาแลติกอสยุคใหม่ของจริงอะครับ
คือ ข้าวอะไรเนี่ยคือแช่อะไรน้ำมันมวยมั่งอะไรมั่ง พอเริ่มพอกลางคืนอาบน้ำเสร็จเริ่มเจ็บมันเริ่มเจ็บแสบๆมันเริ่มแบบไม่เมื่อยมันนวด
ครับถ่ายรูปก่อนเกมอีกแล้ว
ยาแปะ น้ำมันอะไรนะ คือคือน้ำมันอะคือไอ้น้ำไอ้ยานวดพวกนี้อะดีหมดแหละมันร้อนไงนวดให้มันร้อน ได้ดีอะ น้ำมันมวยอะไรน้ำมันมวยมันจะร้อน ร้อนมากเลยน้ำมันมวยนี่ร้อนมากเพราะเพราะคุณภาพของน้ำมันมวย
ครับฝั่งมาดริดได้เคลียร์บอลครับฮาแลนด์ เคลียร์มาเดอะบรอย
A really exciting game in prospect as Real Madrid get it underway.
เดอะบรอยไหลออกมา มีลูดิเกอร์ บอลเด้ขึ้นไปดูดิเกอร์ครับไหลมาโมดิกโมดิกไหลออกเควินเดอะบรอย
น้ำมันมวย
ไปทาง
น้ำมันมวยมัน
วูดดี้แฮมแล้วไหลมา
ง่าย
โมซาร่าซาร่าให้ฮาแลนด์ฝากมาก่อน
Mo Salah. Haaland.
ฮาแลนด์มีพื้นที่ฮาแลนด์ได้วิ่งมีเดอะบอยด้านในแต่ไม่ทันเอเนสอูเนลยกไปทางขวาครับวิลเลียม
Williams.
วิลเลียมวิลเลียม มีความเร็ว
Oh, he's left his marker for dead.
วิลเลียมติดสปีดมาลองยิงครับติดเซฟแล้วได้ซ้ำของทางฝั่งของวิลเลียมจู
Still a chance. And it goes! At the second time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
เนียร์ครับหนึ่ง ศูนย์ครับ แอตเลติกบิลบา ครับขึ้นนำนาทีที่ห้าก่อน จังหวะเดเคอาร์ทำสุดเต็มที่แล้วครับแต่ว่าไปจังหวะสองไม่ทันนะครับ ชุดไม่ผ่านลิเจมครับ
Glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit.
ดิกมา วินิซิอุส ไหลมาแล้ววินิซิอุสมีพื้นที่ วินิซิอุสโอ้โหหักกลับไปซาร่าลิเจมครับแล้วซาร่ามาได้ลองลูกนี้หนึ่งหนึ่งครับผม
Frantic action from one end to the other.
โอ้ โห
They weren't ahead for long,
นำไวก็ตีเสมอไวเหมือนกันนะ ฮะ
and this match is level again.
แล้ว หนึ่งครับผม
เข้าใจเข้าใจ
เมียนตายยัดไม่ได้ครับ
Excellent defending.
มาที่เดอะบอยเดอะ บอยให้ฮา
Right, let's join Alex Scott for an update because, Alex, a goal has gone in in the Mallorca match.
แลนด์ ฮาแลนด์ เก็บได้ไหลต่อ ซาร่าครับซาร่ามีพื้นที่ ได้วิ่งแล้วซาร่าวิ่งมา ซาร่าวิ่งมาแล้ว
Apologies for jumping in, but this could be a chance.
ซาร่า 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 เล็งเองหรือเปล่าแล้ว
Salah! The game has been turned on its head.
สอง หนึ่งครับผม
They have never stopped believing, and now they sense victory.
อาการแบบเนี้ย
มาแล้วครับ
ขึ้นนำครับเกมกลับมาเป็นทางฝั่งของมาดริด
แย่มานิดนึงครับเบลเด้
แล้วนะนะ
ไม่ใช่เบลเด้ไปแย่เข้ามา
มวย
แล้วฮาแลนด์ วิ่งแล้ว
Might be a chance here.
โมดิกจ่ายมาลูกนี้ก็สวยๆเด็
It's got to be.
ชิปลูกนี้โอ้
And nicely parried away.
โหไม่ผ่าน
ใช้
ไม่ผ่านตัวซาบาลาห้าเอาแล้วส่งติดวินิซิอุสเอ้ย
He has teammates around him.
ซิอุสขึงอยู่แล้วมีคนวิ่งครับเบลเด้เปิดย้อนไปเสาสองซาร่าได้โหม่งลูกนี้สามหนึ่งครับแฮตทริกครับผมซาร่า
Absolutely unplayable today. What a performance!
ได้ได้ ได้
โอ้ยเหลือเชื่อนะหมงย้อนกลับไปยังอันนี้ได้
พอ เก้าโมง
ได้เปลี่ยน
Away comprehensively.
ลูกฟุตบอลเนี่ย เก็บได้ไหลมาอูเนา อูเนาตีมาแล้วแต่ไม่ผ่านโดนเราแย่
On teamwork. Salah.
ซาร่าพลิกมาสวยแล้ววินิซุสเอ้ยไม่ใช่
A really sumptuous ball.
คือเบลลิงแฮมวิ่งครับ เบลลิงแฮม วิ่งลูกนี้ไหลมาฮา แลน
Erling Haaland.
ด์สี่หนึ่งครับผม
A goal! Another one! It's turning into an absolute demolition job.
โอ้โห ถวาย พานอ่ะ killer pass เลยอ่ะเอาจริง เป็นท่าประจำของพี่แกไม่ใช่วะ
Played over.
แล้วโอ้โหไม่ได้แล้วหมดเวลาครึ่ง แรกไปครับ
And so the first half has come to an end here at the San Mamés.
มาดริด ครับนำอยู่สี่ประตูต่อหนึ่งนะฮะตอนนี้ครึ่งหลังครับมีมาดริดมีการเปลี่ยนตัวนะ
Well, underway once more, and it's going to be fascinating.
เอาคิเลียน เอ็มบัปเป้ลงมาเล่นแทนฮาริบาฮา
Read it.
เต้าออกบอลไป ซาร่าไหลมาลีเบอร์ลิงแฮมไม่ใช่แต่บอกลิเจมเฉยเลยกู
And Bellingham.
เบอร์ลิงแฮมได้อยู่ เบอร์ลิงแฮมเดอะบอยได้รอลูกนี้ห้าหนึ่งครับ
A goal! And I'll tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
โอ้โหจังหวะตามน้ำของเบอร์ลิงแฮมนะ ไม่ถึงซาร่า เนียน มันอ่านว่าอะไรวะ
Well, this is the home of live football, E A T V, and we have more live.
วิลเลียมออกไป ทางวิลเลียมครับ แล้วโดน ลาอูกาเซีย ขึ้นมาอิลูเก้ไหลต่อมาวิลเลียม
Could be troublesome. Just the challenge that was required.
แล้วเสียฟาวล์ครับ
Well, the referee tried to play advantage there, but it wasn't forthcoming.
ทางฝั่ง มาดริด ฟรีคิกระยะนี้ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะ
Well, now he's walking on eggshells, you might say. Next time it'll be yellow.
โอ้โหแล้ว ย้อนนะเป็นเอ
All fairly run-of-the-mill.
เค อาร์เก็บ
Well read to win possession back.
ไม่ได้ครับเรากาเซีย
And the referee has added on two minutes of stoppage time.
มาร์ติ เนส ทีหนึ่ง แล้วทดเวลาสองนาทีนะครึ่งหลัง
Garcia.
กาเซียยกไม่ผ่านผ่านเนาะ ผ่านลูกนี้ชิบหายแล้ว
Muniain.
ยกยิงลูก นี้เดกาปัดออกเลยครับแล้วหมด
And keeping it out.
เวลาครับผมเรอัลมาดริดครับบุกไป
And there's the full-time whistle. Maximum points for Real Madrid.
ชนะแอตเลติก
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
บินเบา
We saw good individual performances.
ห้าประตูต่อหนึ่งนะ
We saw an attack which was always threatening,
ครับโมซาลาห์ครับได้ ลูกบอลกลับบ้านนะยิงไป
and they played really well.
สามลูกวันนี้กดแฮตทริกไปครับผม
What a performance that was today.
หรือรอบเหย้าหรือรอบรอบไหนวะ เอาละครับผมเราจะมีการแข่งขันกับชัคตาโดเนตนะครับเป็นรอบที่ เอ่อชัคตาโดเนตจะบุกมาเยือนเรานะฮะที่ซานติอาโกเบร์นาเบวก็นัดแรกเราก็บุกไปชนะ เขาได้ที่ประมาณเท่าไหร่วะ
เอาละครับต่อไปเราก็จะมีคิวทำศึกกับเรอัลโซไซแดดนะ
สองศูนย์หรือสองหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้ละ
นัดนี้สำคัญมากครับ
ก็เดี๋ยว
เราจะขึ้นจ่าฝูงนะ
ครั้งนี้เราก็น่าจะซิมแมตช์จะจะชนะโอ้โหเป็นเสมอสองสองครับ อืม
เราบรรยากาศ
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
ค่ำคืนนี้ครับ บรรยากาศที่ เรอัล มาดริดจะ
A lot on the line and the likelihood of an action-packed occasion.
ชนะแล้ว ขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับ แล้วเราจะไปรอลุ้น
Stay tuned, we'll have all the action for you live from the Bernabeu here on E A T V.
ให้เรอัลเบติสแพ้นะครับซึ่งวันนี้เล่น กันที่ซานติอาโกเบร์นาบิวนะครับผม จะเป็นการแมตช์ระหว่าง เอาละค่ำคืนวันนี้ครับ แมตช์ระหว่าง เรอัลมาดริด
It's very much a temple of football, the Santiago Bernabeu, right here in the Spanish capital, Madrid.
พบกับเรอัลโซเซียดาดกันที่ซานติอาโกเบร์ นาบิวนะครับผม เด็กเรและโซลัก สารลับที่เป็นผู้บรรยายเกมวัน
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me, as usual, is Stuart Robson.
นี้ครับ ส่วนผมอาร์มี่แม็กก็ ให้ เสียงภาษาไทยเหมือนเดิม
I'm looking forward to bringing you action from the Spanish top flight, La Liga. It's Real Madrid up against Real Sociedad.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible. Hopefully, we get a really good game here.
เดอะ บอยครับวันนี้ ลองจับภาพครับส่วนมากกล้องเขาจะจับภาพเดอะบอยเอ็มบัปเป้อะไรประมาณนี้นะครับ
เอาละครับ ทางฝั่งมาดริดใช้แผนสี่สามสอง
สตาร์ดังอ่ะเออ
ครับประตูตีโบกูตัว หลังสี่คน แบ็กซ้ายเป็นบาลเด้ แบ็กขวาลิสเจม หลังสองคนลูดิเกอร์กับเอเดมิเตากลางสอง
เดอะบอยครับจับ มือก่อน
And the starting eleven for Real Madrid.
คนลูก้าโม ดิกโทนี่โครส เควินเด อบรอยน์ กอง หน้ามีวินิซิอุสจูเนียร์
Well, it's a four three three with two
ไลน์อัพของทางฝั่ง
ซาร่าและ
out-and-out wingers,
มาดริดครับ
คีเลียนเอ็
but they do
สี่สาม
มบัปเป้
vary their movement.
สามเหมือนเดิมนะ
They give width, but they also make diagonal runs in field when the ball's on the opposite flank.
ส่วนทาง ฝั่งเรอัลโซเซียดาดมาในแผนสี่
Their performances will be key today.
หนึ่ง สี่หนึ่งครับประตู เป็นอเล็ก เรมิโร แบ็กซ้ายเป็นเนียโก้ลิโก้แบ็กขวาคาเอนมูนอส
ชุดจูเนียร์เอ็มบัปเป้ซาร่าประมาณนี้
หลังสองคนครับ
And the starting
แล้วเดี๋ยวมาดูทาง
โรบิน เลนอร์มาน อิกอร์ ซูเบเลีย กลางรับเป็นมาร์ติน ซูบิเมนดี้ ขยับขึ้นมาเป็นอีเดน บาเลเนเซีย ดาบิด ซิลบา เอสเมนเดส มิเกล โอยาซาบาล และกองหน้าเป็นอเล็กซานเดอร์ ซอร์ลอธ
อยู่โซเซดัดไปแล้ว ต้องถ่ายภาพของเรอัลโซเซียดาดว่ะบุกจากขวาไปซ้าย ครับ
And so the match is underway.
ซิลวา เมเลสเมนเดส ซูมิเมนดี้ซิลวาไหลไปทางซ้ายแล้วบอลไปบอลไหลหนึ่งที
Barrenechea.
เจเนเจและรีเจมดักซูบิเมนดี้แล้ว เดอะบอยไหลได้เอ็มบัปเป้ชนโดน ชนมาครับ
Well, it's a really poor challenge.
ได้เป็นฟาว ล์แล้ว
Now, what's the referee going to do about it?
อ่ะฮะ เอ็มบัปเป้อย่าเจ็บน้อง ใบ เหลืองครับ
So we have an early booking here to report, Stuart.
เรนอร์มอลโรบินเร
Yeah, I think the referee's absolutely right.
นอร์มอลครับ
He's just making it clear to all the players out there.
เป็นลูกสูตรครับ สูตรของเรา โอ้โห
ครับได้เป็นบอลทุ่มครับ ลิเจมทุ่มให้เดอะบอย เดอะบอยคืนมาลิเจม ลิเจมเห็นเอ็มบัปเป้ลิงแล้วแต่ให้ซาร่ามา ซาร่าล็อกหนึ่งทีคืนมาเอ็มบัปเป้แล้วได้ยิงลูกนี้ก็ติดเซฟของอเล็กเรมิโลแล้วจะแล้วก็คุบไม่ได้ครับ มาที่โอยาซาบาลคืนมาไบส์เมนเดสแล้วจะส่งติดครับโมกาโมดิกมาที่เดอะบอย บอยไหลมาลูกนี้ไม่ได้ครับ
จะได้สวนนะทางฝั่งเรอัลโซไซแดด มาที่ซูบิเมนดี้ให้มาเดวิดซิลบา ออกไปทางซ้ายที่ แล้วคืนมาเดวิดซิลบาจะให้ลูกนี้ก็ล้นไปครับเดกาเซฟไปได้แล้วจะได้สวนครับทางโมซาร่าให้มาเดอะบอยแต่โดนเรนมาสไลด์แต่ยังได้ครับเดอะบอยเดอะบอยเห็นแล้วด้านในให้เอ็มบัปเป้ได้ยิง หนึ่งศูนย์ นะ แล้วมาดริดขึ้นนำไปครับนาทีที่ ยี่สิบเก้า ครับจาก คิเลียนเอ็มบัปเป้นะ ลูกนี้เนาะ ให้มาสวยมากครับทางฝั่งของเควินเดอะบอย เซ็งนะครับอเล็กเลมิโรดแล้วต้องมี goal line check ด้วยนะครับ เอาบอลเข้าเต็มหรือเปล่าแต่ดูนี้ก็น่าจะเข้าเต็มใบนะครับ ครับโทนี่โค้ชนะได้เตะมุม เล็ง บอกเพื่อนใจเย็นๆก่อน แล้วเปิดลูกนี้ครับหวังจะให้ซาร่าได้โมงแต่ว่าอเล็กเรมิโลก็ยังเก็บไว้ได้ครับ มาที่วินิซุสครับจะได้เลี้ยงแต่ยังไม่ผ่านดาวิดมูนอส ยังบอลมาที่ไบส์เมนเดสให้มาที่ซอนอสออกไปทางขวาที่แล้วปาดเข้ามาซอนอสได้ลองยิงแต่เดกอาก็เซฟไว้ได้แล้วทดเวลาหนึ่งนาทีครับบอลมาที่ลูก้าเอ็มเอคิเลียนเอ็มบัปเป้ขอไปไหลมาที่เควินเดอะบอย มีพื้นที่ได้ว่างดวลกับอเล็กเรมิโลแล้วมี แล้วปาดมาให้วินิซุสได้ยิงแต่หลุดกรอบไปครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปแล้วนะครับ เรอัลมาดริดยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ แล้วเสด็จตามครับ เอาแล้วครับผมเริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง เรอัลมาดริดจะได้เ
The ball moving again.
ป็นฝ่ายเขี่ย ครับจะบุกจาก
Real have the lead, but they won't be taking anything for granted.
ขวาไปซ้ายส่วนโซเดตจะ บุกทางซ้ายไปขวา บอลที่โทนี่โค้ชให้มาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จะแทงช่องนี้ให้ลูก้าโมดริชแต่ไม่ผ่านซูเบลเดียให้มาเรมิโลแล้วก็เตะกวาดออกไปครับ บอลตั้งเตะจากประตูทางฝั่งของเรอัลโซเซดัดเรมิโลสาดยาวขึ้นมาหวังจะให้ด้านหน้าทางซอลอดแต่ไม่ผ่านครับ แล้วเดอะบอยให้มาวินิเจอกับมูนอสที่ใส่มูนอสอยู่แต่เราคืนให้เดอะบอยเดอะบอยจะให้ลูกนี้ไม่ผ่านเรนอมาครับ ลูกเตะมุมทางฝั่งของเรอัลโซเซดัดครับ ให้ลองเปิดบ้างนะฮะ จากทางฝั่งของเดวิดซิลบาจะเป็นคนรับหน้าที่เปิดครับแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ ยังโหม่งไปได้ครับทางฝั่งของเรอัลมาดริด เก็บบอลได้ครับโอตาเมนดี้ ไหลมาโดนแย่ที่บอดี้เจมเก็บได้เจมจะได้สวนครับ ลิเจมวิ่งมาแล้วครับลิเจมดวลกับมูนอส เจอมูนอสด้านหน้าแล้วล็อกมาหนึ่งทีหลบได้ครับแล้วจี้เข้าไปหลบอีกหนึ่งทีครับให้มาที่วินิจูเนียร์เมซิอุสก็ยังไม่ผ่านซูบิเมนดี้ครับ บอลทางขวาครับดาวิดซิลวาดวลกับเจมอยู่ดาวิดซิลวาแล้วโยกหนีมาได้ครับ ให้มาไบส์เมนเดสได้ยิงสองแรกนี้ก็เข้าไปเลยฮะ ตามมาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับที่เรอัลโซเซดัดนะฮะ มาครับเลยกันต่อถึงแม้โซเซดาจะตามเราได้แต่ว่าผมว่าเราน่าจะ ยิงได้อีกนะเว้ยมาครับที่บัปเป้
มาที่ฟรีคิกทางฝั่งของเรอัลโซเซดาดครับ ซูเบเดีย ให้มาเมริโนจะพลิกแต่โดนโทนี่โครสจิ้มแล้วเป็นบอลสวนทางฝั่งเรอัลมาดริดมาที่วินิซิอุส โทนี่โครสขอบอลแล้วให้มาแล้วไหลต่อมาที่เดอะบอยเห็นด้านขวาวิ่งโล่งๆครับทางโมซาร่าโมซาร่าได้จี้แล้วก็ได้ลองยิงลูกนี้ก็ สองหนึ่ง ครับ กลับมาแล้วครับมาดริดขึ้นขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง โดยลูกยิงของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ครับมาชมเกมกันต่อครับ อ๋อ ลิโก้ทางซ้ายมาชิวา คือบาจี้เข้ามาครับแล้วเปลี่ยนแกนมาทางขวาที่โอยาซาบาล เก็บได้เดินกับเบลเด้แล้วโดนเบลเด้แย่แล้ว มาที่ซอลอดครับให้มาด้านในติดลูก้าโมดิกมาเบลเด้ให้มาวินิซุส แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเปิดเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซียดาดไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับคว้าสามแต้มไปครองครับในเกมนี้ เอาละครับก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันดีกว่านะครับ ก็ ตอนนี้นะเอ่อเราครับอยู่อันดับที่สองครับสิบห้านัดมีสามสิบหกคะแนนนะอันดับหนึ่งเป็นเรอัลเบติส สิบห้านัดมีสามสิบแปดคะแนนเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้า เราจะ ขึ้นที่หนึ่งได้หรือเปล่านะครับ